หนึ่งวันของผมมายาวขึ้น สี่สิบ แล้วจะแข็งแรงดีก็ถึกทนนาน สวัสดีครับกฤตเจนพนิชการนะครับ หลายคนอาจจะจำผมได้จากกฤต Sky Report นะฮะที่เคยไปรายงานข่าวบนเฮลิคอปเตอร์ฮะแต่ทุกวันนี้เป็นพิธีกรข่าวรายการเจาะข่าวค่ำ ยี่สิบห้า ทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า ครับ เป็นนายหน้าอสังหาริมทรัพย์ทำร้านอาหารขายข้าวด้วยหินก็ขาย หลายคนถามว่าขายอะไรเยอะขนาดนี้ อายุก็ปูนนี้แล้วนะฮะ สี่สิบเข้าแล้วครับ พออายุมันเพิ่มมากขึ้นน่ะเราต้องหาอะไรที่มันมาเสริม อะไรที่มันเป็นผลไม้ที่เป็นสารสกัดจะแนะนำอันนี้น้องใหม่ล่าสุด แล้วผมก็บิ้วคุณกะละแมแล้วก็ไปถามเขาทุกช่องทางไม่ว่าเวลาเขาไลฟ์เนี่ยนะ คุณขาย Lion Queen อ่ะทำไมทำไมไม่มี Lion King วันนี้ดีใจมาก มี Lion King แล้ว คือตัวเนี้ยพอออกปุ๊บ วันแรกผมก็ใช้เลยทำไมผมถึงเลือก Lion King พอไปอ่านหลังกล่องแล้วอะครับ หลาย ๆ อย่างที่มันเหมาะกับความเป็นผู้ชาย สมมติจะออกกำลังกายก็ออกหนักวิ่งก็วิ่งเยอะ คือเราใช้พลังงานมากกว่าผู้หญิงอะใน Lion King มันมี zinc ที่ผู้ชายต้องใช้ มีกระชายดำ มีโสม มีสารสกัดจากเห็ดหลินจือ หลาย ๆ อย่างที่เหมาะกับคุณผู้ชาย แต่ผู้หญิงก็ทานได้นะ โดยเฉพาะผู้หญิงที่เป็นคนที่แบบ active สีไม่เหมือนตัวอื่นเนาะ ตัวอื่นทำมันสีหวานหวาน อันนี้คือแบบเป็นสีแบบ ดื่มปุ๊บหน้าไปวิ่งเลยอะ เวลาที่ผมมีก็เท่ากับเวลาที่คุณมีแหละครับ หนึ่งวัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่จะทำ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้ให้มีประสิทธิภาพยังไงฮะ กินให้ดี นอนให้พอ ออกกำลังกายให้เพียงพอด้วย แต่จะทำให้ทุกอย่างนั้นบูสต์ขึ้นไปคือให้มันดีขึ้นอ่ะ ก็ต้องหาอะไรมาเสริม Lion King ครับ คำรามรา ว้าว ว้าว.